ครับดอกไม้ครับคุณพ่อเชิญครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณพ่อบุญทันแก้วประเสริฐครับประธานกลุ่มธุรกิจทันสมัยครับเรียนเชิญครับ เชิญครับท่านถัดไปครับ คุณพ่อเพ็ญแก้วหอมครับผู้จัดการห้างส่วนจำกัดเพ็ญสนองกรุ๊ปครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปครับ ท่านวิชัยการไมตรีจิตผู้จัดการร้านชุมพลค้าข้าวเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปครับนางกัญชยพรธนเกษมสุขกุลผู้จัดการท่าข้าวเกษมสุขพาณิชย์เรียนเชิญครับ ท่านต่อไป คุณพี่วิชาติดิรันประจักษ์นะครับเจ้าพนักงานที่ดิน สาขาจังหวัดสุรินทร์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์สาขาชุมพลบุรีครับเรียนเชิญครับ ตอนนี้ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมนะครับที่เดินทางมานะครับนางสุรีธรรมาสรองนายกอบจ.สุรินทร์ผู้แทนนายกอบจ.สุรินทร์ครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ ท่านต่อไป ที่มาวางดอกไม้นะครับขออนุญาตท่านเดินทางมาแล้วนะครับขอเรียนเชิญคุณพี่สุรีธรรมาสครับรองนายกอบจ.สุรินทร์ครับไปวางดอกไม้ ด้านหน้าเลยครับท่านมาแล้วก็ให้เกียรติท่านท่านมาแทนนายกนะครับครับ ครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปครับนางบุษบาเล่าเรื่องสาธารณสุขอำเภอชุมพลบุรีครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปครับนางนิพาแสนโยธาพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษนะครับแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพลบุรีครับเรียนเชิญครับวางดอกไม้จันทร์นะครับวาง